คือพลังงานฝั่งเขาเนี่ยที่แรงมากเลยนะ เขาเนี่ยรู้สึกเสียดายที่ไม่สามารถดูแลคุณหรือว่ามีคุณอยู่ในชีวิตของเขาได้ เขารู้สึกเสียดายอ่ะเนาะ คือมันเป็นพลังงานของการส่ง ส่งอ่ะ ส่งแล้วรู้สึกแบบเสียดาย ส่งแล้วรู้สึกแบบโอ้โหไม่ไม่น่าปล่อยให้ทุกอย่างพังแบบนี้เลย เขาไม่น่าทำทุกอย่างให้พังเลยอ่ะ มันคือความคาดหวัง เนี่ยเขาอยากพาคุณลงเรือลำเดียวกันกับเขา อยากได้คุณกลับคืนมา เนี่ย อยากชวนคุณไปออกเดทไปเที่ยว เนี่ยเนี่ยมันมีความพยายามเป็นพลังงานที่งงงงแงงแงงใส่คุณน่ะ คุณเองก็น่าจะงง ก็เขาเล่นบทอยากเลิก คุณก็เลิกให้แล้วไง คุณก็ตัดให้แล้วไง ตามที่เขาต้องการ แต่พอถึงเวลาที่คุณตัดจริง คุณทำจริง กลับกลายเป็นพลังงานฝั่งเขาที่มันยังมีพลังงานที่ซองซองเซ็งเซ็งใส่คุณ ยังไม่มีความอะไรเด็ดขาดในความสัมพันธ์นี้เลย แล้วก็ยังมีอะไรเยื่อใย ยังมีความอยากได้คุณกลับคืนไป แล้วก็รู้สึกเสียดายค่ะ ที่รักษาคุณไว้ไม่ได้ อืม นี่เลยเหตุผลที่เขาเสียดาย คุณมีงานมั่นคง มีความก้าวหน้า แล้วก็เป็นคนที่มีอำนาจบารมีมากๆเลยแหละ ไพ่ใบเนี้ยหนึ่งไม้เท้าราชินีหนึ่งไม้เท้าคือไพ่ตัวแทนของผู้หญิงเหล็ก ทำงานได้ดั่งผู้ชาย แล้วในความเหล็กเนี้ย เธอมีความก้าวหน้า เธอมีความดูดีขึ้น มีความสวยขึ้น เขามองมาที่คุณแล้วเขารู้สึกเสียดาย แล้วก็เสียใจที่รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ไม่ได้ แม่หมอเห็นถึงความพยายามฝั่งเขาที่เขาอยากพยายาม เออในความสัมพันธ์นี้ยังยังไม่หยุดอ่ะ เออ มันยังส่งพลังงานอยากได้คุณคือ อยากได้คุณคืนอ่ะ เนี่ยนะ ขนาดไพ่นะ เปิดมาเนี่ยสองสำรับคู่กัน คุณดูนะสิบเหรียญเอ่ย King of Pentacles อ่ะ คือการนำเหรียญอยากลงทุนอยากลองดูอีกสักตั้งหนึ่งอืม อยากมาต่ออ่ะ อ่ะ ขอดูหน่อยเถอะ ทำไมถึง อยากได้คุณกลับไปสักขนาดนี้ มันเสียดายเหรอ ทำไมถึงเสียดายสาเหตุอะไร สาเหตุอะไรที่เขาเสียดายคุณมาก อ๋อ คุณคือ The Sun อะแสงสว่างเนาะ คุณเป็นคนที่มี The Sun มีแสงสว่าง คุณนำพาแสงสว่างเข้ามาสู่ในชีวิตของเขา แล้วก็มีโอกาสอะไรใหม่ๆที่คุณสามารถทำให้เขามีชื่อเสียงได้ คุณสามารถทำให้เขามีหน้าที่การงานอะไรพวกนี้ที่ดีขึ้นได้ หรือคุณแสงสว่างอะเนาะ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้พระอาทิตย์ อืม คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าที่สามารถสร้างผลประโยชน์อะไรบางอย่างให้เขาได้อีกหลายช่องทาง แรงมาก คือไม่คิดจะคบใครเพราะว่ารักจริงๆจากข้างในเลยเหรอ ทำไมคบใครถึงต้องมีผลประโยชน์ตลอดเวลาเลยอะ โอ้เขาแรงมากเลยนะลูกดวง นี่ไงสาเหตุ แล้วเดอะซันนะ ถ้ามองในทางพลังงานด้านบวกไม่ได้มองด้านลบเหมือนเมื่อกี้นะ ก็แปลอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอะอยากได้คุณอะเป็นแม่ของลูก เขาอยากสร้างครอบครัว เขาอาจจะแบบมองว่าคุณคือพื้นที่ปลอดภัยที่สามารถเป็นแม่ที่ดีให้กับลูกเขาได้ เออ นี่ก็คือความหมายอีกแบบอีกแบบหนึ่งนะ แต่ The Sun น่ะมันคือความสำเร็จความมีชื่อเสียงอะค่อนข้างจะออกแนวแบบผลประโยชน์มากๆเลยนะ อ่ะ ไหนขอดูซิ ก่อนหน้านี้เขาทำอะไรให้คุณ ทำไมคุณถึงไม่สามารถที่จะกลับไปต่ออะไรกับเขาได้แล้ว โอ้โห สร้างความปวดหัวให้คุณหนักเลย คุณอยู่กับเขานะแฮงแมนขึ้นอ่ะ มีแต่ความทุกข์กายทุกข์ใจ มีแต่มีแต่เรื่องปวดหัวตลอดเวลาค่ะ ไมเกรนขึ้น พูดง่ายว่าอยู่กับเขาเนี่ยไมเกรนขึ้น ยี่สิบสี่ชั่วโมง หนึ่งเดือนขึ้นทั้งเดือน บางคนอยู่กับเขานะไม่หลับไม่ได้นอน มีแต่ความตึง มีแต่ความเครียด เขาสร้างความเครียดให้คุณตลอดเวลา คนคนนี้เป็นคนที่ไม่รู้จักโตด้วยนะ ทำตัวเหมือนเด็กอะ ทำตัวเหมือนเด็กเลย เนี่ย สร้างแบกภาระ เอาภาระ เอาปัญหาต่างๆ มาโยนให้คุณ สิบ สิบไม้เท้าคือการแบกรับภาระอย่างหนักหน่วงคนเดียวด้วย ไม่มีใครช่วยคุณด้วย เขาไม่ช่วยคุณเลยในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ นี่แหละค่ะ สาเหตุที่คุณไม่สามารถไปตอบเขาได้ แล้วค่อนข้างจะสร้างบาดแผลในใจคุณอย่างแสนสาหัส บางคนสร้างหนี้สินให้คุณอีก บางคนเอาภาระมาโยนให้คุณเต็มๆเลย จากที่คุณอยู่สุขสบายอยู่แล้ว พอมีเขาเข้ามา เหมือนไปหาเหาใส่หัว <laughs> นั่นแหละ อ่ะ ขอดูหน่อยในเมื่อคุณไม่กลับไปแล้ว ต่อจากนี้ เขาจะทำยังไงต่อ เออ ในเมื่อคุณไม่กลับไปแล้ว เขารู้สึกเสียดายแล้ว เออ นี่คือการตัดขาดจริงๆด้วยนะ คุณไม่เอา คุณไม่เอาจริง ราชินีถือดาบคือไพ่ผู้หญิงมาเฟีย เป็นคนที่เด็ดขาด มี มีความ มีจุดยืนในตัวของคุณเอง แล้วก็มีความเชื่อมั่นในความคิดของคุณ คุณตัดสินใจมาอย่างดีแล้วว่าคุณไม่เอาแล้วคุณตัด เออ นี่คือความเด็ดขาดของคุณนะ ไม่เอาคือไม่เอา เออ แล้วเขาจะทำยังไงต่อ อื้อหือ เครียดเลยนะ เครียดค่ะ เสียดายมากเลย ทุกอย่างที่เขาวางแผน มันเป็นเรื่องเพ้อฝันหมดเลย โอ้ แต่ว่าไม่ ไม่มีท่าเท ท่าทีนะว่า พอคุณหันหลังให้เขาปุ๊บ เขาเป็นฝ่ายไล่ล่าคุณเลยนะ คนคนนี้แปลกมากชอบเล่นเกมในความสัมพันธ์ ตอนที่คุณเอา ตอนที่คุณพยายามวิ่งเข้าหาเขา เขาไม่ชอบ เขาไม่เห็นค่า แต่พอคุณหันหลังให้ปุ๊บ อ้าว อยากสู้ต่อในความสัมพันธ์ คือคือคือพยายามหาเรื่องเจอคุณให้ได้อะนะ และมีแนวโน้มว่าจะได้เจอกันอะเนาะก็ก็ก็แล้วแต่เรานะว่าเราจะอยากเจอเขา มันมีวิธีการหลีกเลี่ยงหนึ่งบล็อกสองเจอเขาทำเป็นไม่เห็นแล้ววิ่งหนีเข้าป่าไปเลย <laughs> วิธีหลีกเลี่ยง ส่วนใครรอคนเก่าก็อยากเจอก็เจอได้เลยค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะหากว่าทุกคนรู้สึกว่าชอบการทำนายทายทักของแม่หมอมากทุกคนสามารถกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะคะ แล้วก็สามารถโอนเงินเป็นค่าครูผ่านบัญชีนี้ได้เลย เพราะว่าแม่หมอจะได้นำเงินไปสร้าง ปู่พญานาคในสำนักของแม่หมอแม่หมออยากสร้างพญานาคคู่รัก ก็คือปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชเป็นพญานาคสีดำแล้วก็พญานาคสีขาวเป็นคู่รักเสริมคู่บารมี คู่บุญคู่บารมีอะเนาะในสำนักของแม่หมอ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถร่วมสร้างองค์ปู่องค์ย่าปู่พญานาคกับแม่หมอได้เลย ผ่านบัญชีนี้ แล้วก็อย่าลืมทักไลน์หลังบ้านนะ มารับอ่าวอลเปอร์สายมูฟรีๆกับแม่หมอ ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มนะ ใครสนใจก็รับทักไลน์มารับวอลเปอร์กับเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดฟรีๆได้เลย แล้วขอทุกคนนะคะ ให้มาเท่าไหร่ขอเราได้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ